กระจับเมืองเหน่อนะครับ เย็นนี้นะครับ เราพามาดูกระจับเขาควายนะครับ ต้นกระจับนะ เราปลูกที่คูสุดท้ายเลยเห็นปะปลูกไว้ในร่องสวนน้ำนะครับ นี่เรามีสวน มีพื้นที่น้ำไม่ได้ใช้ก็เอาต้นกระจับไปปลูกนะครับ ต้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะเกินฝ่ามือเลยนะครับ รากฝอยสวยๆ หอยค่อนข้างที่จะเยอะนะเดี๋ยวต้องรีบจัดการหอยละ หอยพวกนี้มันก็กินกระจับนะครับ กินใบแหว่งเลยเห็นปะ อันนี้คือนะครับมันจะติดฝักแล้วนะครับ ฝักกระจับ ต้นพันธุ์เรามีเต็มเลยนะนี่แตกไวมากนะครับ ขยายพันธุ์ไวมาก นี่หอยกินเห็นไหม หอยกินเกลี้ยงเลยนะครับ หอยกินทั้งนั้นนะครับที่เป็นรูปแบบนี้ แต่เรามีเยอะนะครับเราปลูกไปเยอะเลยทุกคูเลย นี่ ใครสนใจต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับ ทักมาได้นะครับเรามีจัดจำหน่ายเยอะมากๆนะครับส่งในทั่วประเทศเลยแหละนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝักกระจับดีกว่าเนาะฝักกระจับที่เราเพิ่งจะรื้อทิ้งตรงคูนู่นนะครับ ต้นพันธุ์ที่เรา รื้อออกก็แบบนี้นะมันแก่แล้ว ฝักมันจะไม่ค่อยใหญ่นะครับเราเก็บกินไปหลายรอบแล้ว เราจะรื้อทิ้งปลูกใหม่นะครับ นี่คือฝักกระจับนะครับ อันนี้ก็ได้เห็นชัดหน่อย นี่ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับฝักกระจับรูปร่างแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นฝักเล็กๆยังไม่แก่เต็มที่นะครับ เราปลูกไว้ในคู อันนี้เป็นฝักที่มันแก่เต็มที่เห็นปะ แก่แล้วก็หลุดออกจากต้นแล้วนะครับ อันนี้เสียแล้วนะครับ แต่ว่านี่ตรงนี้นะครับ ระวังนะครับมันแข็งคล้ายๆเข็มเลยนะครับอันตรายอย่าให้ทิ่มนะครับทิ่มได้ ดูนี่แหลมมากนะครับ ปล่อยมัน